นี้ แต่ความพิเศษของเรายังไม่หมดนะฮะใครที่เดินผ่านไปผ่านมาครับวันนี้อีกหนึ่งความพิเศษนะฮะนั่นคือคุณฟิล์มธนภัทร ยังไม่หมดหน้าที่ เดี๋ยวจะต้องมามอบความสุขให้กับทุกคนผ่านเพลงเพราะๆกันต่อนะนั้นอยู่รอฟังกันได้เลย มาลุ้นกันว่าจะเป็นเพลงอะไรนะฮะ แต่จับใจแน่นอน อาจจะต้องขออนุญาตให้ยืนซ้อนไหล่กันเล็กน้อยนะครับเพื่อภาพที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ วันนี้ได้รับเกียรติจาก ฟิล์มธนภัทรแล้วก็พี่พลอยเฌอมาลย์ครับ ที่ถึงแม้ว่าเธอจะบอกว่าเธอสี่สิบกว่าแล้วแต่ว่าดูแลตัวเองดีมาก จะหาผลิตภัณฑ์ดีๆสำหรับ สำหรับตัวเองนะแล้วก็สำหรับผิวหน้าแน่นอนอยู่แล้วนะครับให้ความสำคัญมากมองหาผลิตภัณฑ์ที่ไม่ระคายเคืองไม่แสบมีประสิทธิภาพที่ดีวันนี้ได้เจอครับกับ Neutrogena Visible Repair ตอบโจทย์พี่พลอยตอบโจทย์พี่ฟิล์มจริงๆแล้วตอบโจทย์ทุกคนเลยจริงๆขอบคุณมากครับขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านบนเวทีด้วยครับขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยครับขอบคุณท่านบริหารครับ ขอบคุณท่านบริหารจาก Neutrogena ด้วยนะครับขอบคุณแขกคนพิเศษครับ คุณจันจิ รอติดตาม TikTok สนุกสนุกต่อไป ขอบคุณคุณพลอยเฌอมาลย์ครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณผู้จัดการสกินแคร์พี่ต่อ เชิญเลยครับ